สวัสดีค่ะ tukta saowsuphan channel นะคะ
ถ้าเบื่อก็อย่าเพิ่งเบื่อนะ
ไม่ อย่าไปพูดถึงว่าเบื่อเนี่ย
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเบเดสตอรี่นะครับ
ผมก็อยู่จนกว่าลุงจะเหม็นขี้หน้า
ตอนนี้เป็นช่วงยามเย็น
ไม่เหม็นละมะ
ลุงพลมาเจอกับยูทูบเบอร์นะครับ
เรียนใหม่
วันนี้ตอนเช้าๆลุงพลไม่อยู่ไปทำงานข้างนอก
ใช่ครับ ก็ในช่วงที่นะครับผมก็ไม่ได้อยู่ที่นี่ตลอดหรอกครับ
แล้วก็เพิ่งกลับมาตอน เย็นนี่เอง ก็เลยสอบถามว่า
เนาะ สำหรับพี่ๆน้องๆยูทูบเบอร์
วันนี้เนี่ย
นะครับที่ผมเห็นประโยชน์คือนะครับความสามัคคีของพวกเรา
มีการพูดคุย มีสองเรื่อง เรื่องของภาษี
เนาะผมก็กำลังอย่างที่ผมบอกผมกำลังเสนอผู้ใหญ่ให้อยู่
ของไทย และก็ของอเมริกา
นะครับแต่ทีนี้เนี่ยสำหรับยูทูบเบอร์ใหม่นะครับก็จะต้องเอาแล้วไง
แต่ภาษีของอเมริกาเนี่ย ก็ ได้บอกลุงพลแล้วว่า
ตัว
ต้องมีการ
โอ้ย
เรียกว่า ต้องมีการสอบ
อะไรนะอะไรนะเมื่อกี้อะไรนะ
นะครับ ก็สำหรับพี่น้องยูทูบเบอร์เนี่ยนะครับสำหรับคนที่นะครับมีวัยวุฒินะส่วนมากก็จะประชุมกับพี่ๆยูทูบเบอร์เก่าก่อนเนาะเพราะว่าท่านเนี่ยมีวัยวุฒิอยู่เนาะสามารถที่จะปกครองคุมได้เพราะเนื่องจากว่าเมื่อวานนี้ผมได้ไปเห็นไลฟ์สด นะครับของน้องบูมนะครับน้องบูมบอกว่าเขามาอยู่ที่เนี่ยเหมือนกับว่าเขารับแรงกดดันไม่ไหว นะครับอย่างเช่นกรณีอย่างที่เราโดนกันเมื่อกี้นี้เฮ้ยมึงลงมึงลงมึงลงเลย ปิดเลยปิดเลยเราคือเราไม่พอใจ นะครับว่ามันไม่แฟร์นะครับความหมายคำว่ามันไม่แฟร์คือปกติแล้วอ่ะเนาะ คือเราต้องพิจารณานะในนี้มีนอกจากที่บ้านใครที่ไม่ได้อยู่บ้านกกอกบ้าง
ผมครับมาจากสุรินทร์ครับ
เนี่ยสุรินทร์
โตรินครับ
นะเมืองกรุงเทพอนุขอนแก่นเห็นไหม คือเราต้องเข้าใจเนาะบ้านเราอ่ะใช่ไหม เราเข้าไปบ้านใครก็ต้องมีกฎถูกไหมครับเราต้องรักษากฎตรงนี้นะครับ
มีครับ มีครับ
สามัคคีนะครับนี่คือสิ่งที่สำคัญแต่เขาเห็นว่าการที่เราไปให้เขากดลงไลฟ์เนี่ยหรือเขาเรียกว่าประชุมแบบเมื่อกี้เนี่ยคือเราต้องกดลงไลฟ์เพราะอะไรบางสิ่งบางอย่างเนี่ยลุงจะพูดไปอะไรก็เป็นประเด็นหมดนะแม้แต่ลงกดอย่างนี้ ก็เป็นประเด็นนะครับ นี่คือเรื่องจริงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับการที่มาอยู่เนี่ยสำคัญที่สุดคือกฎระเบียบนะครับเราต้องสามัคคีกันไม่มีใครมารักเราหรอกครับผมบอกได้เลยผมอยู่ในสังคมทุกมุมอ่ะ ผมคือบอกตรงว่าถ้าพวกเราไม่รักกันพี่น้องยูทูบเบอร์ไม่รักษาในอาชีพกันไม่รักกันเองเนี่ย
ครับ
มันยากนะครับ เราจะเชื่อคนอื่นแล้วคนอื่นไม่ได้ให้เรากินนะถูกไหมมีไหมคนอื่นที่มันพูดมันด่าๆมันบ่นๆมันไม่ให้เรากินนะเอาพวกเราหาด้วยสองมือด้วยสติด้วยปัญญาของพวกเราเอง
ได้ครับ ครับ
นะครับแล้วเราจะต้องไปเชื่อใคร สังเกตไหมผมเนี่ยแสดงคือเป็นบรรทัดฐานต้นให้กับสังคมบนโลกเห็นเลยว่า ผมคนนอกหมู่บ้าน เหมือนกับทุกๆคนที่เขาเคยมากัน แต่การที่เข้ามาในหมู่บ้านเนี่ยนะครับเราเข้ามาในลักษณะใด ใช่ไหมเราไม่ได้มาสร้างความแตกแยก เรามีแต่คำเข้าว่าสมานฉันท์
ครับ
นี่สิ่งสำคัญนะ แต่ถ้าเข้ามาปุ๊บตูมเดี๋ยวก็ทะเลาะกันพอออกไปไม่พอใจก็เอาเรื่องภายในไปนั่งแฉ บอกให้ฮะมันไม่ได้ทำให้ตัวเองดูดีนะครับมันกลับทำให้คนที่เขาอยู่นอกๆเขาสมเพชนะครับสมเพชจริงๆนะเป็นผมผมก็สมเพชนะโอ้โหมึงมาอยู่ให้ถ้าผมบอกไปพวกมึงก็บ่นนู่นบ่นนี่นะเหมือนกับคนบ้าครับจริงไหมผมก็มองดูแล้วว่ามันไม่โอเคเพราะฉะนั้นนี่สำคัญที่สุดคือกฎเนาะอีกหน่อยเนี่ยนะครับพี่น้องยูทูบเบอร์นะครับหรือเขาเรียกว่าชุมชนหรือหมู่บ้านอีกหน่อยต้องเป็นชมรมเนาะชมรมของง่ายนะครับ
เอาไหมอะชมรมปู่ถามเขายังเขาเอาไหมชมรม
นะ
เอาไหมครับชมรม
ชมรม เอาไหมชมรม
อ๋อ
นี่เอาชมรมที่ดีอยู่นี่ไม่เอาอ่ะ
นี่ไงประธานชมรมเสื้อเหลือง
นะครับก็ไม่สามารถที่จะเป็นประธานอะไรได้เลยนะครับต้องให้
ลิง
เขาแหละดีแล้วไม่ต้องหรอกครับผมขออยู่อย่างนี้แหละดีแล้ว
ของใครเรามาให้อ่ะ
ก็ให้นะครับพี่ๆยูทูบเบอร์เนี่ยที่ทรงคุณวุฒิเนาะในยุคเก่าที่เรารู้จักแล้วให้เกียรติท่านให้ท่านเนี่ยมาเป็นหัวหน้าให้เราเนาะปู่ก็เป็นแค่ที่ปรึกษา อยู่ได้เพราะอยู่กรุงเทพเนาะก็ปรึกษาเลยในเรื่องเกี่ยวกับเดินเอกสารอะไรต่างๆอย่างเงี้ยนะครับได้อยู่นะครับตรงนี้เป็นประโยชน์และเป็นการสิ่งที่ทำให้ยูทูบเบอร์ของเราเนี่ยมันดูเข้มแข็งมากขึ้นมีระเบียบมีวินัยมากขึ้นแล้วก็เขาจะมีนะครับจากกรมประชาสัมพันธ์นะครับมาอบรมให้เราเราต้องเชิญท่านให้ท่านมาอบรมกฎระเบียบในการนำเสนอนำสื่อต่างๆเนาะเราก็รักกันอยู่อย่างนี้แหละอีกหน่อยมันจะดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นมันจะดีขึ้นก็ต่อเมื่อบุคลากรเข้มแข็ง เมื่อบุคลากรเข้มแข็งการพัฒนาไม่ว่าจะเป็นองค์ปู่ปริจิตตะนะครับหรือจะเป็นร้านค้าแถวนี้อีกหน่อยพรีเมียมหมด นะครับไม่ต้องกลัวครับพรีเมียมนะครับติดแอร์เดินหรู ไม่แน่นี่เขาบอกแล้วเขามาสร้างกันเต็มไปหมดเลยปู่ว่าจะมาสร้างเดอะมอลล์เซ็นทรัลตรงนี้ด้วย
โอ้โห เอางั้นนะ เอาเซเว่นกับตู้เอทีเอ็มด้วยนะปูนะ
อ้าวนะครับ
เซเว่นกับตู้เอทีเอ็มเลย
ขอเซเว่นก่อนนะ
โอเซเว่นกับตู้ ATM
ขอให้ครบ นะอ้าวไม่แน่หรอกครับเพราะว่าอีกหน่อยปู่ปริจิตตะเนี่ยนะครับทางหลวงเนี่ยนะครับทางหน่วยงานรัฐเนี่ยจะเข้ามาดูแลนะครับทีนี้พวกเราเนี่ยในฐานะที่เป็นเจ้าบ้านเราต้องทำรักษาเรื่องเกี่ยวกับการบริการลูกค้านะลูกค้ามาเข้ามาถึงซื้อของปุ๊บด่าเราเราก็ต้องขอบคุณครับ ด่าได้ซื้อด้วยนะถ้าไม่ซื้อโดน โหดซะด้วย นี่แหละครับเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดที่จะเกิดในอนาคตข้างหน้าผมว่าโอเคอยู่นะครับนี่แหละสิ่งที่ผมอยากจะบอกกับทุกคนว่ารักสามัคคีให้อภัยพวกเราอยู่ด้วยกันนะเหยียบเล็บขบกันบ้างนิดๆหน่อยๆไม่เป็นไรขอโทษครับเนี่ยพอแล้วนะครับไม่เอานะแบบพอนั่นเสร็จปุ๊บตัวเดี๋ยวมีมวยเดี๋ยวมีมวย ไม่เอานะครับเราจะไม่ใช้กำลังนะครับเราจะใช้ด้วยสันติวิธีนะครับพูดคุยกันบ้างเล็กๆน้อยๆนะและอย่างหนึ่ง FC ไม่ต้องแยกกันหรอกเดี๋ยวอีกหน่อยมันก็เต็มนี่แหละนะครับ FC ช่องนี้กระโดดไปช่องนู้นกระโดดไปช่องนี้นะครับเพราะว่าผู้ชมเนี่ยต้องเข้าใจนิดนึงนะครับว่า70ล้านคน ไม่ต้องกลัวว่าคุณจะไม่ได้ FC ไม่ต้องแย่งกัน
แน่แน่
นะ ได้แน่ๆฮะมันอยู่ที่ว่า1คอนเทนต์นะครับตรงนี้เดี๋ยวผมเป็นนะครับกำลังให้ในการสร้างคอนเทนต์ลักษณะการพูดนะครับการหยอกล้อการพูดคุยพูดอย่างไรนะครับเวลาที่พูดไปแล้วรู้สึกว่าผู้ชมนั้นรู้สึกโกรธเราเราจะทำยังไงให้เขาดับจิตตัวนั้นให้มันเย็นลง มันมีเทคนิคอยู่นะครับเพราะฉะนั้นนี่สิ่งสำคัญที่สุดที่ปู่จะนำพวกแบบ เน็ตไอดอลนะครับในประเทศไทยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแจ็คแป๊บโฮ วันว่างๆอย่างพวกคนดังๆพี่บีเดตกาเห็นไหมยูทูบเบอร์ยุคต้น ก็เชิญมาได้นะครับมันพวกกันทั้งนั้นนะครับเขาก็จะมาให้ความรู้เราได้ นะครับว่าการสร้างคอนเทนต์เราคงจะไม่อยู่กับลุงพลตลอดหรอกเนาะเข้าใจไหมเพราะว่าอีกหน่อยเนี่ยผ่านไปปี2ปีพวกเราก็ต้องมีกิจการด้วยตัวเองคงจะไม่มีใครมานั่งถือโทรศัพท์อยู่ตลอดชีวิตหรอกจริงไหมครับ
แน่นอนครับแน่นอน
เพราะฉะนั้นเราต้องวางรากฐานนะครับแผนครอบครัวของเราให้ดีว่าบั้นปลายชีวิตเราจะมานั่งถือโทรศัพท์นี่ ความไม่ได้นะแก่แล้วไม่ได้นะทุกคนจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงตลอด เนาะ
ก็อยากให้ปู่ฝากอีกFC ด้วยเรื่องการคอมเมนต์
อ๋อครับผมนะครับอ่ะนะครับสำหรับเรื่อง
ฝ่ายตรงข้ามเนาะ
FC นะครับคอมเมนต์นะครับ อ่ะฮัลโหลคุยธุรกิจก่อน นะครับในเรื่องเสียสำหรับ FC นะครับผมขอกราบเรียนนะครับพี่น้อง FC ทั้ง4ภาคนะครับไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานและภาคใต้รวมไปถึงพี่น้องชาวไทยนะครับที่อยู่ในตามประเทศต่างๆนะครับ ผมเข้าใจนะครับในเรื่องเกี่ยวกับความคิดอารมณ์นะครับต่างๆมากมายนะครับที่ท่านเห็นว่าบุคคลคนนี้นะครับโดนแกล้งนะครับสารพัดนะครับแต่ท่านไม่เคยมาตอบโต้กับพวกใครก็แล้วแต่เนาะนะครับแต่สิ่งสำคัญที่สุดท่านต้องระงับอารมณ์ให้ได้เนาะและอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับจะมีคนแทรกซึมนะครับเข้าไปเพื่อพูด โน้มน้าวนะครับใช้คำพูดหวาน นะครับปานน้ำผึ้งเดือนห้าต้องระวังนิดนึงนะครับเพราะว่ายิ่งหวานเท่าไหร่ยิ่งน่ากลัวเพราะอะไรนะฮะเบาหวานจะแดกครับ เบาหวานจะแดกเพราะฉะนั้นที่ต้องเข้าใจด้วยนะครับการคอมเมนต์ผมไม่สามารถห้ามนะครับคอมเมนต์ของพี่น้องประชาชนนะครับทั้งประเทศหรือทั้งโลกได้ท่านมีสิทธิ์ที่จะคอมเมนต์แต่ก่อนที่ท่านจะคอมเมนต์ผมอยากให้ท่านคิดไปสักนิดนึงว่า เรื่องพวกนี้นะครับเรื่องต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับถ้าเราไปคอมเมนต์โดยที่เรานะครับไม่รู้อะไรเลยในเรื่องความเป็นจริง มันก็จะกลายเป็นว่าเราก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้สังคมไทยมันดูย่ำแย่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอะไรที่มันหนักหนาสากันก็เบานิดนึง คือในขอบเขตอย่างที่ท่านเคยคอมเมนต์กับปู่นั่นแหละนะแต่ถ้าท่านคิดว่าไม่ไหวไม่เป็นไรนะใครจะด่ามาทางปู่มหามุนีได้นะแต่ระวังปู่ด่ากลับแล้วกันไม่เป็นไรครับเพราะว่าปู่ค่อนข้างจะตรงด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเราเห็นเนี่ยนะครับคนเข้ามาคอมเมนต์ต่างๆคุณต้องเข้าใจในคอมเมนต์นะอย่าไปอินกับอารมณ์กับมัน เพราะบางทีมันปลอมมานะครับเขาเรียกว่าอวตาร YouTube อวตารเฟซอวตารเพจนะครับพวกนี้มันเป็นกลเกมที่เรียกคนเข้าไปดูนะครับต้องระวังตรงนี้ด้วยนะครับสิ่งสำคัญที่สุดนะครับสำหรับคนที่ไม่รู้กฎหมายเลยนะครับเวลาจะคอมเมนต์แต่ละอย่างต้องระวังนิดนึงนะครับอันนี้เรื่องจริงเลยนะครับ กฎหมายมาตราหมิ่นประมาทตามมาตรา328เนี่ยนะครับหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาไม่ว่าผู้โพสต์ผู้แชร์ผู้คอมเมนต์โดนหมดนะครับต้องชี้แจงตรงนี้ด้วยนะครับศาลชั้นต้นตัดสินเนี่ย นะครับไม่เท่าไหร่หรอกครับ 50,000 นะครับค่าปรับนะครับยังไม่รวมกับแพ่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องระวังนิดนึง นะครับสำหรับพี่ๆน้องๆประชาชนทุกท่านผมเข้าใจว่าท่านรักนายชัยพลวิภาแต่บางครั้งบางครานะครับก็ต้องเบานิดนึงนะครับเพราะว่าลุงไม่สามารถที่จะไปดูทุกท่านได้ตลอดและผมเนี่ยนะครับพยายามดูคอมเมนต์นะครับคนที่เป็น FC ผมทุกคนเนี่ยนะครับในช่องปู่มหามุนี Channel เนี่ยนะครับใครคอมเมนต์ไม่ดีปุ๊บตูมผมลบเลยนะครับถ้าเข้าข้อกฎหมายปุ๊บตูมผมลบเลยนะครับถ้ามันมีชื่อหรืออะไรที่มันบ่งบอกที่เป็นบุคคลที่คุณพาดพิงนะครับและการเขียนการอะไรเทคนิคของนะครับเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายมันค่อนข้างจะละเอียดไม่ใช่ตามมก.อย่างเดียวไม่ใช่ตาม YouTube หรือตาม Google อย่างเดียวนะครับเราต้องศึกษาให้รอบคอบ นะครับมันสามารถมีการเชื่อมโยงมีการต่อมีการสัมพันธ์อะไรอีกหลายอย่างนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งพวกนี้สำคัญมากจึงกราบเรียนมาให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกๆท่านนะครับที่รักนายชัยพลวิภาและชาวบ้านกกอกและพี่น้องยูทูบเบอร์ทุกคนครับเนี่ยมาแล้วนะครับไปแล้วหมดพังนะครับพังนะครับเอาไป นะครับ นี่ครับก็นะครับไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับนะครับพี่น้องนะครับ FC ทุกท่านที่ดูกันอยู่นะครับผมไม่สามารถที่จะห้ามความคิดทุกท่านได้แต่ผมอยากจะบอกกับทุกท่านว่าคอมเมนต์แต่ละครั้งให้ระวังตัวเองสำคัญที่สุดเพราะว่าผมเป็นห่วงนะครับแต่ถ้ามันเกิดพลาดจริงๆนะครับไม่มีใครที่จะบอกได้ add ไลน์เข้ามาหาผมนะครับทักแชทได้นะครับผมยินดีช่วยเหลือทุกท่านนะครับอย่างเต็มที่นะครับผมไม่รู้ว่าพวกท่านจะเป็นคนอุปนิสัยแบบไหนผมไม่รู้ว่าพวกท่านอยู่กันแบบไหนแต่สำหรับคำว่าปู่มหามุนีและพี่น้องยูทูบเบอร์ที่อยู่ที่นี่นะครับชาวบ้านกกอกที่อยู่ที่นี่ทุกคนมองทุกท่านเป็นมิตรภาพเป็นกัลยาณมิตรกันหมดครับโอเคนะครับขอฝากไว้
ครับ
โอ้ยมันดีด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 ครับ
ไป ครับ
ครับผมโอเค
ครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ขอบคุณ ขอบคุณค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ตุ๊กตา saowsuphan channel นะคะ
อันนี้ก็เป็นความ
ขอบคุณค่ะ
คิดเห็นของปู่นะคะ FC ก็
สวัสดีค่ะ